ฉันเดินทาง มาจากขอบฟ้าที่แสนไกล เดินทางไม่ยาวไกลมาเพื่อให้ อภัยเธอ หากที่ตรงนั้นยังพอมีความหวังก็ขอให้ตัวฉัน
สวัสดีครับ วันนี้เกษตร1ชั่วโมงนะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูการ เลี้ยงปลาช่อนนะครับ ในบ่อ ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ ขุดขึ้นเองนะครับ ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ ปูพื้นนะครับกันซึมนะครับ วันนี้ ผมจะไป ให้อาหารนะครับ ให้อาหารปลาช่อนกัน มีวิธีการให้ยังไงมันกินอะไรนะครับ เวลาเราเอามาเลี้ยง จากการที่เขาอยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติเขาก็จะกินปลาเล็กที่เล็กกว่านะครับ เป็นปลากินเนื้อนะครับ เป็นปลานักล่า พอมาอยู่กับนะครับ เกษตร1ชั่วโมงนะครับ ผมจะให้กินอะไรนะครับ ไปดูกันเลย นี่ครับบ่อปลาดุกของเขาครับ มีไม่ใหญ่มากครับ ประมาณนะครับ3 คูณ 5 เมตรนะครับ ให้ดูปลาตัวปลาขนาดเท่าไหร่นะครับ มารอกินอาหารนะครับ นี่นะครับอาหาร เป็นอาหารปลาดุกขนาดเล็กนะครับ ก่อนที่จะให้กินนะครับ เราก็ต้อง ฝึกให้นะครับ ให้ปลาช่อนได้กินตั้งแต่ ตัวเล็กๆนะครับ ปลาช่อนบ่อผมนี่ผมไปตักมาจากบ่อธรรมชาตินะครับ ไปตักมาตั้งแต่เป็นลูกคอกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะให้ อาหารปลาดุกนะครับ เม็ดเล็กนะครับ วิธีการให้ก็หวานเลยครับ นะครับ ให้กินทีละหน่อย อายุประมาณ45 วันนะครับ นะครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับเขาจะไม่กินกันเองนะครับ พยายามให้ ลักษณะบ่อนะครับให้ อยู่กลางแจ้งนะครับ ให้แดด ส่องถึงนะครับ เพราะแสงแดดนะครับความอบอุ่นนะครับจะช่วยให้ ปลาช่อนของเรานะครับ มีประสิทธิภาพในการย่อยอาหารนะครับทำให้แข็งแรงนะครับ ทำให้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในน้ำอุณหภูมิที่อุ่นๆนะครับ พาดู รอบบ่อนะครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ไม่ต้อง อะไรให้มาก ผักตบชวาก็จะช่วยในการ รากของผักตบนะครับจะช่วยในการดูดแก๊สนะครับ ทำให้น้ำใสนะครับ แล้วก็เป็น เหมือนธรรมชาตินะครับมากที่สุดนะครับทำให้เหมือนธรรมชาตินะครับ นี่ครับ รอบๆบ่อก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณ3 คูณ 5ครับ แรกเดิมนี่ขุดบ่อตรงนี้เพื่อจะกักเก็บน้ำครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้นะครับมันเป็นแอ่ง บ้านทุกบ้านจะไหลมารวมกันตรงนี้ครับผมก็เลยทำของไส้ไก่ดักน้ำไว้ ก็เลยหาปลามาเลี้ยง ก็เลยลองเลี้ยงดู นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ นะครับ เลี้ยงปลาช่อนของผมนะครับก็จะ มีประมาณนี้แล้วก็ อาหารก็จะเป็นอาหารปลาดุกนะครับ หาง่ายนะครับหาซื้อง่ายแล้วก็ให้ไม่เยอะนะครับ ให้เช้ากับเย็นนะครับ ก็ช่วงฝนตกก็ไม่ได้ให้เพราะว่ากลัวอาหารมันจะไม่ย่อยนะครับ บ่อก็ควรจะให้เป็นที่โล่งแจ้งนะครับแดดส่องทั่วถึงนะครับ ให้อุณหภูมิน้ำอุ่นๆนะครับปลาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วน ควรหาผักตบหรือจอกแหนนะครับมาไว้ในบ่อด้วยนะครับเพื่อป้องกันศัตรูนะครับ ศัตรูของปลาของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางช่องเกษตร1ชั่วโมงนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ